สังเกตเบิ่งน้ำอันนี้เนาะ
อืมน้ำมันสิออก
น้ำมันเริ่มออกอะ
น้ำที่มันเผ็ดมันหึ่นมันสิออก
เออ มากิน
ผู้มักเผ็ดมักหึ่นก็เอาเลย
คั้นส้มผักดอง ก็มีสูตรมาบอก มีเคล็ดลับมาบอกกันเนาะ เออ สูตรแบบโบราณโบราณอีสานบ้านเราน่ะ ระหว่างคลิปจนถึงจบคลิปก็คุยกันไปเรื่อยเนาะ เคล็ดลับเนาะ
ผักดอง
อืม
ออกหอมทำผักดอง
แบบนี้ใช่ไหมย่า
อืม
จ้ะทำผักดอง
ทำผักดอง
ทำอย่างนี้มันสวยๆ
ทำไมดูแล้วก็เลยทำไมดูแล้วก็ทำมาให้พี่แค่ใส
ทำผักดองไปกินกรุงเทพ
อันนี้ซื้อมาหรือยังเนาะเขาให้มาบ่
ป้าไหมา
อืม
ผักที่สวนปลูกเอง
อีก
เด็กๆ อุ้ย เด็กๆถอน เป็นไหมล่ะทำเป็นไหมล่ะลูกเออ
เป็น
ทำแกะออกอะไรเหลืองๆเด็ดออกให้หมดเลยนี่นี่อย่างนี้ก็เด็ดทำให้เป็นระเบียบด้วยเวลามันจะง่าย
เอาตรงเออ อืม
เรียงแบบนี้
เรียงให้มันสวย
เรียงให้สวยๆเพิ่นให้ซื่อๆตัวนี้ตัวงามมันก็มีเพิ่นอยากให้เอามาอันนี้หลอกเอาไปกินแน่เพิ่นว่า
ๆ อืม
อะไรให้ย่าไปสาหันอีกบ่เออพ่อสาไปสาหันนี่เออพ่อไปสา
พอ แล้วนะคะ
เบิดแล้วพอดี
โอ้โห เยี่ยมมากเก่งมากเลย
เอาใกล้แล้ว
แม่จะพามาทำผัก ผักดองอะเนาะ อืม
หมดหมดกินหมดแล้ว
มีต้นหอมกับเอียงนะ
ผักกาด
ผักกาด
เขียวผักกาดเขียว
ผักกาดเขียวอือฮึ
ผักกาดหิน
กาดหิน
นอกห้องเป็นผักกาดหิน
อะ
หมด
มีอะไรบ้างแม่ มีอย่างไร
นี่เกลือ
มีเกลือนะคะมีเกลือ
ถ้าชอบรสชาติอะไรก็ใส่ชูรสใส่น้ำตาล
อืม
ถ้าไม่ใส่ชูรสใส่น้ำตาลก็ใส่น้ำมะพร้าว
อืม
น้ำมะพร้าวอ่อนมันจะเปรี้ยวเร็ว
อืม
น้ำมะพร้าวแห้งมันจะเนี่ยเปรี้ยวช้ามันจะเก็บได้นาน
อืม
ออกแล้วนอนอีกตัดให้มันสั้นยาว
อืม
คั่นผสมกันกับต้นหอม
หั่นหั่นอันนี้ไว้กินกับป่นกับหยังก็ได้ก็แซ่บแล้วกินกับน้ำพริก เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ อืม ไปกินนาน
ขันพักก่อนมันนวลก่อน
อืม
เดี๋ยวขันเขาก็จังล้างออกใหม่แต่จังปรุงค่อยใหม่มันค่อยบ่หินค่อยบ่หึ่น
อืม
ค่อยแสบขันพวกสิมักหินมักหึ่นน่ะก็บ่ต้องล้างขันแล้วปรุงเลย
อืม
ถ้าพวกชอบรสเผ็ด ขันยะขันแห้งเอาขันให้มันนวลมันอันนี้มันจังบ่มุนผักละสินิ่มดี ถ้าขันกำแห้งมันก็ผักมันสิมุนมันบ่นิ่มต้นหอมก็ทำเหมือนกันมันยาวก็ตัด
อืม
ถ้าหัวมันใหญ่ถ้าอยากให้มันอันหวานอันนี้ก็พาคุณลางคนก็มักหวานมักอันเผ็ดก็บ่ต้องพาหัวมันบ่ต้องพาเครื่อง
สังเกตเบิ่งน้ำอันนี้เนาะ
อืมน้ำมันสิออก
น้ำมันเริ่มออกแล้ว
น้ำที่มันเผ็ดมันหึ่นมันสิออก
เออ เมื่อกี้
ผู้มักเผ็ดมักหึ่นก็เอาเลย แต่แม่บ่เอาแม่สิล้างสองน้ำจังบ่เผ็ด
อันนี้ผ่าน คั้นไปประแม่เพิ่นคั้นไปประมาณเกือบ อันนี้อยู่นี่ เกือบสิบนาทีอยู่แต่ภายในถึงประมาณเจ็ดแปดนาที อืม น้ำ น้ำเริ่มเต็มถาดแล้ว
แล้วน้ำออกเอามาล้างน้ำ
อ่า
มันจังสิบ่เผ็ดจังซั่นมันสิออกเผ็ดครับ พวกนี่ก็เอาข้าวใส่ก็เอาเลยผู้ลางคนก็บ่ใส่ข้าวแต่แต่มัก
อืม แล้วแต่มัก
ถ้าใส่ข้าวมันสิเปรี้ยวแซ่บผู้ลางคนก็บ่มักใส่ข้าวใส่ข้าวเหนียวสุกข้าวนี่
คั้นเสร็จก็มาขั้นตอนนี้แล้วนะคะ
ล้างอีก
ขั้นตอนล้าง อันนี้น้ำเปล่านะแม่
น้ำเปล่าล้าง
อืม อืม
จะได้ปรุง
อ่าฮะละอะไรนี่ก็ล้างสองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมายังไงแม่
จะใส่เกลือใส่ปรุงรสชอบรสไหนก็ใส่น้ำตาล
อืม
ใส่ชูรสถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่
อืม
ใส่เกลืออีกจังสีนัวเพราะว่าเขาละใส่กาพอประมาณคือว่ามันสีอันบ่เข้มนะ
อืม
ใส่น้ำตาลพอประมาณมันออกหวานนิดนึงถ้าชอบหวาน ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
อืม
มาขึ้นกับใส่สุรสพอนิดนึงผู้ลางคนขันมันสิบ่ใส่บัดเวลาไปตักมาใส่ถ้วยใส่จานสิกินก็ค่อยเอาสุรสห้อยก็ได้
อืม
แล้วแต่ผู้มักก็ต้องใส่หลายนิดเดียวก่อนเนาะให้มันเปรี้ยวเร็วก็เอาข้าวเหนียวมาใส่เลย ตอนขันปรุงละอันนี้สิบ่ใส่เพราะว่าจะไปกินกินกรุงเทพย่านนั้นย่านมันเปรี้ยวเร็ว
อืม
มันสิสูเร็วเลยสิบ่ใส่ให้นะ ถ้าอากาศหนาวสิบ่เป็นง่าย
อืม
ถ้าอากาศร้อนสิเป็นคืนเดียวนี่พอดีแซ่บถ้าอากาศหนาวนี่สิบ่เปรี้ยวเร็ว
อืม
ถ้าสูตรโบราณเฮ็ดคั้นแล้วให้เอาน้ำเศร้าเขาที่เฮามาน้ำเฮามาเขาแล้วใส่
อืม
มันสิเปรี้ยวเร็วผู้เฒ่ามันสิมักใส่
อืม
บางคนว่ามันเป็นน้ำมะขาวบางคนว่ากินไปเก็บท้อง
อืม
บ่มักบ้านนี้ถ้า ผู้มักแซ่บก็ให้ใส่น้ำมะพร้าวอ่อน ถ้าน้ำมะพร้าวอ่อนนี่มันสิเปรี้ยวเร็ว
อืม
มันสิสมเร็ว ถ้าน้ำมะพร้าวแห้งมันสิเปรี้ยวซ่า
อืม
ก็สิเก็บได้ดนน้ำมะพร้าวแห้ง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม
มันยอดมาก
เฮาสิซีมมันก็ได้ว่าเฮามักรสว่ามันจางมันเค็มบ่ผู้มักแต่ต้นหอม
อืม
แล้วคนคั้นใส่กะหล่ำคนใส่ผักกาดเขียวนำใส่ต้นหอมนำมันสิออกหอม
อืม อืม
ใส่ผักกาดตีนหมีบางคนไปซื้อหอมมาใส่น้ำอีกบางคนก็สิมักผักกาดตีนหมีก็ใส่แต่ผักกาดตีนหมีผักกาดตีนหมีเนี่ยมันเผ็ดรสชาติมันเผ็ดแห้งกาดสิบ่นี่ง่ายคันบ่สองสามคืนสิกินบ่ได้มันสิยังเผ็ดนะมันสิขม
มาพี่เอามาต่อพี่มาอันน้ำมาอีกลูก
แล้วแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าชอบน้ำเยอะก็เติมน้ำ ถ้าเป็นน้ำต้มสุกแห้งดีต้มสุกแล้วให้มันเย็น
อืม
ผักสิบ่สูง่ายมันสิได้กินโดน ใส่น้ำดิบนี่มันก็สิสูเร็ว
ไปกิน
ให้มันได้คืนหนึ่งก่อนจั่งสิหายถุงมันจังสิสมแซ่บ
เอาบ่ อ๋อ
ถ้าหายถุงโหลดมันสิบ่ค่อยสม
อืม
รสชาติมันสิบ่แซ่บ
เอาไว้คืนหนึ่งแม่บอกค่ะ
อืมเอาไว้คืนหนึ่งก่อน
อืม ก็คือเราใส่ใส่หม้อจั่งซี้ไว้บ่
สันมันสิบ่แซ่บ เออ ใส่หม้อไว้จังสี่
อ่า ใส่หม้อ
ถ้าเป็นผักกาดตีนหมีนี่เฮาสิเปิดฝาตากแดดให้อยากกินเร็วเพราะว่าคันอากาศหนาว
อืม
มันสิสมเร็ว อันนี้ใส่น้ำอีกเลยต้องเติมน้ำ
น้ำหยังล่ะ
เฮาน้ำเฮาใส่เกลือน้ำธรรมดาเฮานี่แหละ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่านี่แหละเฮาใส่เกลือนิดนึงเพราะว่าให้มันถ่วมมันจังบ่โอมันจังสิแซ่บให้มันมีน้ำถ่วมนะคือเฮาใส่ต้มใส่แกงนี่แหละเติมน้ำอีกนี่น้อยหนึงถ้าสีใส่น้ำบักพร้าวก็คือบ่ต้องเติมน้ำ
อืม
โปะน้ำบักพร้าวใส่ถ้าน้ำบักพร้าวที่ใส่เลยนี่
อืม เทใส่นี่เลย
เออใส่ใส่นี่เลย
แล้วก็เรียบร้อย ไว้คืนหนึ่ง
อืมประมาณสองหน่วยบักพร้าวน้ำมันสิ
อืม
ถ้าหน่วยใหญ่กันหน่วยเดียว มันสิหวานออกหวานเสียบ คนไหนชอบก็หยิบได้เลยนี่กินกระปนกันเนี่ย
เออ อันนี้ก็กินได้เลย
มากินได้เลย
อืม
คนไหนชอบ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบสะใภ้อีสานด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ